ฉันกำลังเดินทางกลับไปบ้านเกิดเพื่ออาศัยอยู่กับพ่อแม่อีกครั้ง ฉันหวังจริงๆว่าความผิดพลาดในชีวิตจะกลายเป็นเรื่องดีๆได้ในที่สุด เดี๋ยวแต่นี่หรือคือห้องนอนเก่าที่บ้านพ่อแม่ เปิดหน้าต่างให้ฝุ่นออกไหม ต้องหาผ้ามาเช็ดหน้าต่างไหมอะกว่าจะหาเจอเกือบตกบ้านนี่ไง แบบนี้นี่เอง นี่ขัดไปน้อยใจไปนะเนี่ยพ่อแม่ไม่ดูแลห้องให้เลย อ๋อ จะต้องปิดหน้าต่างเพื่อให้ขัดตรงกลางได้ฟืเรียบร้อยไปหนึ่งข้อบานที่1เสร็จมาบานนี้ฝุ่นเสมือนเพิ่งเจอพายุทะเลทรายขออภัยสำหรับใครที่รับฟังแล้วรู้สึกเข็ดฟันเนี่ยดิฉันรู้สึกเข็ดฟันอย่างมากเลยใกล้ละใกล้ละใกล้จะเสร็จแล้วบานนี้คลีนออกไปให้หมดแสงแดดจงเข้ามาฟริงแค่คลิกหลายๆอันก็จะลอยตามมือดั่งวิงการเดียมเลวิโอซาไม่อยากให้ขยะหมดเร็วเกินไปเลยอ่ะมันสนุกวิงการเดียมเลวิโอซาแบบไซส์
ขอ
XL จุเยอะสุดกว่าจะถึงกระบวนการถูพื้นก็ไปแล้วครึ่งวันถังขยะสามารถจุได้เยอะมากความสกปรกของพื้นนี้นั้นรอก่อนเลยนะเดี๋ยวจะได้ถูพื้นแล้วก็วางเฟอร์นิเจอร์และก็กองนี้กองสุดท้ายแล้วสภาพก่อนกวาดถูเริ่มดูดีละแต่เราไม่มีไม้กวาดถูเลยละกันมีอะไรให้ใช้ก็ใช้ไปอุ๊ยพื้นเงาคุณใช้น้ำยาถูพื้นยี่ห้ออะไรคุณใช้น้ำยาถูพื้นยี่ห้ออะไรเนี่ยเฮ้ยชอบเอฟเฟกต์มากผ่อนคลายอ่ะเริ่มน่าอยู่ขึ้นมาแล้วพ่อกับแม่จะต้องภูมิใจตรงมุมห้องก็เก็บให้หมดจะต้องซูมใกล้ๆมันจะสะใจกับความเงางามนี้มากเลยอุ๊ยทำไมมันเพลินอย่างนี้ไม่อยากให้ฝุ่นหมดไปเลยแต่ฝุ่นยังไม่หายไปอ่ะคาดว่าจะต้องถูพื้นให้ทั่วบริเวณก่อนฝุ่นถึงจะหายไปหรือเปล่ามุมใกล้หน้าต่างมุมนี้น่าจะวางโซฟาอ่านหนังสือได้เพลินๆเลยอ่ะแดดส่องแบบพอดีเป๊ะห้องสะอาดแล้วตรวจสอบพื้นก็เงาวับสะอาดเรียบร้อยผนังนี้เก่าเกินไปใช่ปะในเมื่อเก่าก็ทาสีละกันเก็บมุมขอบก่อนเลยวืบเอ้ยเรียบร้อยขึ้นมาทันตาเห็นค่อยๆทาไปแต่ไม่รู้ว่าจะสามารถเลือกสีอื่นในภายหลังได้ไหมถ้าไม่อยากจะให้ห้องเป็นสีขาวอ่ะเดี๋ยวนะดิฉันต้องทาเองทั้งหมดมาจนสุดเพดานสูงนี้เลยเหรอโซนข้างเตาผิงถ้าวางต้นไม้ตกแต่งน่าจะน่าอยู่เลยจินตนาการไปก่อนที่จะเห็นตัวเลือกเฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้วก็มาเก็บตกด้านบนที่เหลือทั้งหมดเลยปาดไม่ได้แล้วสีหมดแล้วก็มาจุ่มสีใหม่ฟรึบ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 เต็มแล้วไปสู้กันต่อผนังหนึ่งฝั่งยังไม่เสร็จเลยเอาละเอาละตรงหน้าต่างก็จะ clean กับเขาละ feel ตอนปาดสีมันดีอย่างบอกไม่ถูกแค่ทาสียังใช้เวลาขนาดนี้จัดวางเฟอร์นิเจอร์จะใช้เวลาขนาดไหนอู้อันที่จริงจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว Get the furniture ดีใจมากจะได้วางเฟอร์นิเจอร์แล้วงั้นเหรอปิ้งเฟอร์นิเจอร์มาแล้วมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างขอแกะเลยได้ไหมอ๋อแต่ละกล่องก็จะระบุมาให้แล้วว่าเป็นอะไร เอาแกะเฟอร์นิเจอร์ก่อนเลยละกัน แล้วก็ unpack เฟอร์นิเจอร์แรกออกมา มีโซฟา1ตัววางตรงนี้ไหมจะได้อ่านหนังสือ fix ไว้เลยมุมนี้รับแดดยามเช้าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อไป โอ้เรามีโซฟาอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยงั้นเหรอถ้าเราวางคู่กันตรงนี้ไปก่อนได้ไหมเฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อมาคือ bean bag เฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อไปคือโอ้จะเป็นโต๊ะวางทีวีก็คือห้องนี้จะใช้เป็นห้องนั่งเล่นในตัวด้วยถูกไหมเอาเป็นว่าเอาเฟอร์นิเจอร์ออกมาให้หมดก่อนดีกว่าไหมแล้วก็มีเก้าอี้ตัวเล็กแบบนี้ด้วยไม่รู้จะวางที่ไหนอะวางนี้ก่อนละกันลูกชิ้นต่อไปคือเปิดกล่องสุ่มมากแม่ไม่รู้อะไรจะออกมาอ๋อเฟอร์นิเจอร์ชิ้นสุดท้ายคือชั้นวางของแปลว่าห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นอย่างเดียวแล้วแหละดิฉันก็เข้าใจผิดว่าจะต้องมีเตียงด้วยอุ๊ยในหมวดหมู่ดอกไม้ต้นไม้นี่น่ารักมากทุกอย่างสดชื่นสดใสไปหมดอยากจะใช้ทุกชิ้นจะต้องรกแน่เลยหมดหรือยังต้นไม้ต้นไม้หมดแล้วก็จะเน้นต้นไม้แล้วก็กระถางลายต่างๆวางแล้วก็ unpack โคมไฟบ้างสิมีอะไรอู้เฟอร์นิเจอร์เกมเนี้ยซิ่งได้อะซิ่งมันหยด unpack ออกมาอีกอู้สีขาวนี่ก็ดูดีนะถ้ามัน contrast กับสีเหลืองน่าจะได้เลยโคมไฟคุณยังไม่หมดโอ้เราก็จะมีแบบที่ดูเรโทรแบบนี้ด้วยซึ่งก็น่าจะเหมาะกับโซฟาสีเขียวไหมเปิดกล่องโต๊ะมาเลยชิ้นที่1อ๋อก็จะเป็นโต๊ะกาแฟตรงนี้ชิ้นที่2ก็จะเป็นโต๊ะเล็กโต๊ะเล็กโต๊ะเล็กโอ้เรามีอาชีพออกแบบงั้นเหรอคะพอจะเริ่มนึกการใช้งานออกของเยอะๆนะเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วโอ้ก็จำเป็นนะเนี่ยเรามีเครื่องเล่นแผ่นเสียงพอจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าอะไรจะอยู่กับอะไรเปิดออกมาอีกลุ้นดั่งแกะกล่องสุ่มโอ้พัดลมงั้นเหรอยังไม่หมดมีอะไรอีกอะอ๋อทีวีแน่นอนละจะต้องวางทีวีบนโต๊ะนี้ต่อไปรูปภาพตกแต่งผนังอันแรกโอ้เหมาะที่จะอยู่เหนือเตาผิงวางไปก่อนสิเพราะว่ายังมีชิ้นอื่นอีกด้วยชอบได้ feel รูป random เต็มไปหมดเอาออกมาอีกเลยไหนดูซิเป็นเทียนโอ้เป็นเทียนแบบนี้ซึ่งน่าจะหมายถึงให้อยู่เรียงกัน3อันแบบนี้และอื่นๆมีอะไรอีกแจกันความปลอดภัยสำคัญเช่นกันอ่ะโอ้พอจะนึกสไตล์การตกแต่งออกคร่าวๆการตกแต่งปนหลากหลายดั่งบุฟเฟ่อันนี้จำเป็นมากดูสมจริงกับการทำงานออกแบบมาลองแต่งกันมีมุมทำงานแล้วก็มีมุมนั่งเล่นอะไรก็ตามที่เป็นสีเขียวจะลองจัดแจงหน้าเตาผิงต้นไม้ตรงนี้โต๊ะฟังเพลงแบบสุนทรีตรงนี้เครื่องเล่นแผ่นเสียงควรจะวางประมาณนี้ไหมเพลินๆน่ะตกแต่งด้วยต้นไม้กระถางลายสีเขียวรูปนี้ก็วางตรงกลางไปเลยแจกันก็เหมาะมากที่จะวางใต้โต๊ะสำคัญคือโคมไฟอ่านหนังสือจะต้องดูเรโทรด้วยนะอยากได้พรมสีแดงพรมนี้แดงดีมากเลยเขียว and แดงเนี่ยแหละที่ถูกต้องในความเป็นจริงนี่ไม่ปลอดภัยแต่ดีใจที่เป็นเกมระวางพรมหน้าเตาผิงได้ไม่เสี่ยงไฟไหม้พูดถึงไฟไหม้ก็ต้องวางสิ่งนี้แถวนี้ไปเลยโต๊ะทำงานก็เก๋มากถ้าลากไปไว้ตรงมุมหน้าต่างตรงนี้น่าจะพอดิบพอดีเลยไหมก็ต้องมีเก้าอี้ด้วยก็ดูเป็นความรกที่อบอุ่นดีนะเทียน3เล่มก็ควรที่จะอยู่เหนือเตาผิงเนี่ยแหละแต่อาจจะเรียงสลับไซส์ให้อันใหญ่อยู่ตรงกลางแบบนี้จินตนาการว่าตอนที่ไม่ได้นั่งทำงานก็คงเอาดอกไม้มาวางตรงเก้าอี้เพื่อรับแสงแดดคิ้วคิ้วคิ้วเขาขยับด้วยแต่กระดาษนี้มันดูรกเอาไปแอบข้างหลังได้ไหมแล้วก็เปิดไฟไฟกระพริบด้วย detail ดีจัดทีวีก็ต้องวางบนโต๊ะนี้ใช่ไหม มุมที่ได้รับแสงแดดเยอะก็ make sense มากกว่าที่จะวางต้นไม้ ฉะนั้นขยับโต๊ะนี้ฟึบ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 มารับแดดเต็มที่ ต้นนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ สังเคราะห์แสงได้เลยลูก แปลว่าทีวีจะต้องหันไปหาโซฟาประมาณนี้ปะ กะระยะจากมุมบนเอาแบบเดินง่ายเดินสะดวก งั้นดอกไม้มาอยู่ข้างทีวีดีกว่าไหมลูก สดชื่นสดใสต่อสายตา ต้นไม้ต้นสุดท้ายก็จะต้องรับแดดกับเขาด้วย เฮ้ย bean bag เนี้ยมาทำมุมนั่งฟังเพลงไปอ่านหนังสือไปด้านหลังเงียบๆตรงนี้ไหมมุมหลังทีวีประมาณเนี้ย complete มุมนั่งเล่นด้วยโคมไฟตรงกลาง จัดโต๊ะให้กลางซะหน่อย มุม introvert เดี๋ยวร้อนมอบพัดลมให้อู้ถ้าคลิกขวาจะเป็นการเปิดพัดลมแบบสมจริง หมุนขึ้นลงได้ด้วยเก๋มาก อ่านหนังสือก็ต้องมีโคมไฟแล้วก็เปิดไฟให้เลย แสงนัวมาก เรดิโอรุ่นนี้เลย ตกแต่งเพิ่ม contrast สีฟ้ากับส้มน่าจะดี แต่ผนังฝั่งนั้นว่างเกินไปเราขโมยของตกแต่งจากฝั่งนี้ไปสักชิ้นได้ไหม เอาอันนี้มาเลย วางประมาณนี้แล้วก็เปิดไฟเลย มีพรมสีฟ้าที่ดู cozy พอดีเป๊ะ โอ้ ชอบมุมนี้อย่างมากคุมโทนพอดี พรมลายเสือนี่ไม่น่าจะได้ใช้นะ ส่วนพรมลายเสือเนี้ยก็ยังไม่ใช้ละกันเด้งลงกล่องไปเลยอู้และห้องนั่งเล่นของเราก็จะ renovate เสร็จแล้ว เกมตัวเต็มยังไม่ออกนะคะ ทุกคนสามารถไปลองเล่นกันได้ใน Steam อะไรอะเราสามารถเป็น next level ได้ด้วยกันเนาะน้องสาวคนเล็กของฉันเก็บเงินเช่าอพาร์ตเมนต์ใหญ่ใน downtown ได้ แปลว่าเราจะต้องไปแต่งอพาร์ตเมนต์ให้น้องสาวต่องั้นเนาะอพาร์ตเมนต์อะไรของหนูลูกคำว่าใหญ่อยู่ตรงไหน โอเค แต่เดี๋ยววันนี้ไปก่อนค่ะ แวบมาส่งทุกคนเข้านอนในคืนสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน ขอบคุณสำหรับ support ทุกรูปแบบทุกอย่างของทุกคนในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ โอ้โห ขยะหนักมาก บ๊ายบาย เดี๋ยวท้ายคลิปจะเป็น gameplay แบบที่เปิดเสียงเอฟเฟกต์เต็มที่ คือตอนแรกมันปนกับเสียงดนตรีไงคะ มันก็เลยติดลิขสิทธิ์แยกออกจากกันไม่ได้อะปิดเสียงดนตรีและลองให้ทุกคนดูเผื่อสนใจ